วันนี้มาแนะนำแจ๊สครับ Minor Change แล้วนะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ ตัว หนึ่งจุดห้า ครับ V Plus นะครับคันนี้ รายละเอียดเขาเป็นยังไงไปดูกัน อย่างที่บอกนะครับ Minor Change นะครับ กระจังหน้าก็จะใหม่ ไฟก็จะใหม่ครับ แล้วก็กันชนใหม่หมดนะครับ มาดูกันนะครับ ล้อแม็กคันนี้เป็นแถมมาให้ครับ สีทองนะครับ ขอบ สิบห้า แบบนี้เลย สำหรับใครที่จะแต่งนะครับ เรามีล้อแม็กสีทองคันนี้ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ มาดูจุดเด่นของคันนี้กัน มาเปิดท้ายกันนะครับ ท้ายครับ เขาวางของได้เยอะแยะเลยนะครับ มาครับ ว่ากว้างขนาดไหนนะครับ วางทับไปได้อีกนะครับ แบบนี้เลย มาดูหนูหัวน็อตสักหนึ่งบานนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยไขเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มาดูเมคอาร์กันดีกว่าบานนี้นะครับ ว่าเป็นแบบไหนครับ เรียงสวยเลยนะครับ สวยๆแบบโรงงานเลยนะครับคันนี้ ส่วนภายในนะครับ เรื่องเบาะนะครับ ไว้ใจผมได้ครับ เบาะสวยครับ คันนี้เป็นกำมะหยี่ครับ แล้วก็สภาพสวยครับ คอนโซลพร้อมจอนะครับ เจ็ดนิ้ว แล้วก็แอร์ปรับดิจิตอลแล้วนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาแจ๊สคันนี้อยู่นะครับ บอกเลยนะครับ สวยแน่นอนครับคันนี้ รับรองได้การันตีได้เลย สำหรับห้องเครื่องนะครับ นี่เป็น iVTEC แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับอันนี้ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ เรียงสวยครบเลย รับรองเลยครับ สีเดิมครับจากโรงงานครับ สำหรับราคาเจ้าคันนี้นะครับ ผมตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถาม โทรมาติดต่อหนึ่งเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วทักกันครับ